สวัสดีครับอยู่กับผมต่อแต้มดัมซิ่งครับตอนนี้ก็ได้คนขับรถคนใหม่ครับเนี่ย คนขับรถคนใหม่ <laughs> ไอ้นนท์นนท์อยากขับเมก้าแล้วนนท์สงสัยต้องซื้อเมก้าแล้วมั้ง <laughs> เหนื่อยครับงานนี้รถดำถอยเป็นกิโลแน่นอน <laughs> ข้างหน้าไม่รู้จะมีที่กลับรถไหมครับเนี่ย ว่าไปเทอยู่ที่หน้างานอยู่นู่น ไม่รู้ว่าจะมีที่กลับรถไหมครับต้องมาดู ดูนะคนแอร์พังเนี่ย จานชูแอร์พังแล้ว ตอนแรกอยากอยากให้ อาดินมาเสริมตรงนี้แต่กลัวเขาว่านะครับ เกาๆตรงนี้หน่อยให้กลับตรงนี้ได้ก็น่าจะโอเคแล้วผมว่า แต่ว่ามันจะดินทางมันจะขาด มาแล้วโอ้ไฟถอยติดข้างเดียวอะ สายดินมันขาดนะครับยังไม่ได้ต่อเลย พอดีเราอยู่แต่ในป่าอย่างงี้ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยต่อก่อนกลับบ้าน ว่างๆค่อยต่อ นี่คนขับรถคนใหม่เหรอ <laughs> มาแล้ว นี่ครับกลับไปก็เราก็แวะร้านสเตนเลสเลยครับซื้อราวคาดบนครับ ซื้อสเตนเลสมาทำเองครับเอ้ยตกนะไหม <laughs> ไปไป ให้ขับเที่ยวหนึ่ง เออ ท่านชูไปไหน ไปไหน เอา หนาวจนไอไอน้ำออกเลย ซอยใครพี่ ที่มันยิ้มเลยไงเนี่ยเออ <laughs> เดี๋ยว
เอาเราทำไมมาได้มานี่
ฮัลโหล
โอเคครับผม
ฮะ
โอเคครับผม
ถ้าแกยังไม่มา รอเลย ถ้าสายพานมาใส่เลยไหม
ใช่เลยโล
<laughs> อีกี่อียั่วกี่ยั่ว
รออะไร
เอ๊ะ
โอ้โหสิ โอ้ แสบหน้าเลย ร้อนจัด นี่มีมจะมา
ฮะ
นี่
ทำไม อ๋อ
มา
ไป ไปแล้วไปแล้ว
ใช่นะ
ฮะ เซ็ก ติดป้ายอย่างใหญ่เลยขาดเนาะ
ฮะ
ติดปลายอย่างใหญ่เลยขาด แกใส่เนี่ยเหยื่อกระดีได้ว่าเหยื่อกระดีอะจมน้ำอะเหยื่อจมน้ำอะ
ไม่ใช่มัน
ติดไม้เนาะขาดเลยอย่างใหญ่อะ
ติดไม้ <laughs> โยนไม่เป็นหรอ
เฮ้ มาครับ โอ้ดูจานตูงัดต่อครับ
พวกต่ออะไรวะ
ต่อไม้ ใช่ไหม มาแล้วครับเสียบอยถอยยาวๆพี่น้องถอยยาวๆวัวยังร้อนอ่ะ วันแรกจะกินเหล้าเยอะ
ไม่เคยกิน ไม่ได้
ดูวิธีการขับครับ วิธีการขับให้ระมงตรงมัง
กลับไม่นิ่งหรอกเนี่ย
ฮะ
กลับไม่นิ่ง
บอก
แต่แรง สั่งได้ดังใจ
ทำไมไม่แค่ฟันบ้าง
อะไรนนท์ทำไมไม่ขับ
ไม่อยากขับไม่กล้ามันลองดูว่าจะซื้อไม่กล้า <laughs> กินสว่างคางอ่ะ
ใช่
อะไร จะกิน
ที่ไหน
บึ๊บ กี่ตักพี่
นะ
ใส่กี่ตัก
สี่ ไปเยอะเดี๋ยวเราดำมันไปไม่ได้ มีแต่คันไม่แรง
แต่โยดีแม็กมาได้เลย
ยาว รอนะ
ไปแล้วครับผม เออไม้จิ้มฟันไม้จิ้มฟัน ทำไรโต
เฮ้ยไม้หายไปไหนวะ หลบกันได้อยู่ฝั่งเนี้ย โอ้
<laughs>
รออะไร
ตูม
หลบกันได้อยู่เนาะ ได้ไหม
ฮะ
หลบกันได้ไหม
ดูได้ไร
อู้อยากขับดู
เออ เออ <laughs> มากันเป็นทีมแล้วนี่ดูดู พวกน้องเบะ
สู้เจริญไป
สมาร์ทซีรุ่นนี้กิมนาซีค่ะจรอม <laughs> อะไร
ข้าวสวยเนาะ
สวยเข้าบ้านเราอีกเนาะ มาแล้วครับทอทง
ครับ
อืม เหนื่อยเหนื่อยตะเลียเลยตะเลียเลย ปล่อยเลยเต้นี่โอ้โหเป็นผมผมยกสุดตะเลียตุ้มสองร้อยก็ทำอ่ะ
ป่า
พี่น้องก็ เดี๋ยวก็ ยาวกว่านี้ครับถอย ถอยยาวกว่านี้อีก อันนี้ช่วงนี้อยู่อันนี้อยู่ระประมาณสองร้อยเมตรครับ
ฝากช่องดูลูกอีสาน
ยาวๆไปสุดนั่นก็ประมาณไปสุดนั่นประมาณโลหนึ่งอ่ะ
ซิ่งเลย ลูกอีสาน
เกือบโลอ่ะ
ซิ่งอ่ะ
จานชูบอกว่าถอยมาถอยไม่ถึงเดี๋ยวจะขับให้ดู นี่เร่งถึงครึ่งไหม
ไม่ รถมันแรง
เร่งยังไม่ถึงครึ่งเลยขุดตออย่างก็ขุด ไม้จิ้มฟันอ่ะ เจ้าสมพงษ์ สายพานนี่ยังมาไม่ถึงครับจันชูร้อนแล้ว ได้ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเป็นตอนนี้ไว้ก่อนครับเพราะว่า
ไม่ไม่ไม่ ไม่
เดี๋ยวจะขึ้นไปขับรถคืนแล้วครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ไม่ไม่ไม่
เบื่อจันชูแล้วครับ